สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยใหม่แล้วนะในเรื่องของพันธะเคมีหรือ Chemical Bond นะคะในหน่วยแรกในคลิปแรกเนี่ยเราจะมาศึกษากันก่อนว่าพันธะเคมีเนี่ยคืออะไรนะคะไปดูความหมายของคำว่าพันธะเคมีรวมถึงไปศึกษาเรื่องของคำว่าแรงยึดเหนี่ยวมันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะกับคำว่าพันธะเคมีนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ ในความหมายของพันธะเคมีนี้นะคะหรือ chemical bond เนี่ยเขาก็จะหมายถึงแรงยึดเหนี่ยวนะเพราะฉะนั้นพันธะก็คือแรงยึดเหนี่ยวนะคะเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอม2อะตอมนะคือจะยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมก็ได้นะคะหรือไอออนนะคะที่เป็นไอออนบวกไอออนลบเนี่ยนะคะก็ยึดเหนี่ยวเข้าไว้ด้วยกันเป็นโมเลกุลหรือเป็นกลุ่มของอะตอมนะคะตัวแรงยึดเหนี่ยวตัวนี้เนี่ยนะคะมันก็จะขึ้นกับอิเล็กตรอนวงนอกสุดของอะตอมซึ่งนักเรียนทราบไปแล้วนะคะเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนาะอิเล็กตรอนวงนอกสุดนั้นที่เราเรียกเขาว่า valence electron นะคะซึ่งมันจะบอกถึงหมู่ใช่ไหมตัว valence electron เนี่ยแหละสำคัญค่ะเพราะว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดนี้จะมีการให้หรือรับอิเล็กตรอนไปเลยก็ได้อย่างเช่นหมู่ 1A เนี่ยเขาจะมี valence electron เป็น 1 ใช่ไหมเขาก็จะให้ 1 ที่เป็น valence electron ของเขาออกไปทำให้เขากลายเป็นไอออนบวก 1 อะไรแบบนี้นะคะซึ่งเคยศึกษาไปแล้วนะหรือหมู่ 7 อย่างเงี้ยเขาก็สามารถรับได้อีกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะนะไม่ว่าจะให้หรือรับเขาก็จะต้องทำให้วงนอกสุดของเขาเป็น 8 นะแม้กระทั่งการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันคือไม่มีใครให้ไม่มีใครรับก็จะมาแชร์อิเล็กตรอนร่วมกันนะคะแต่แชร์แล้วเนี่ยก็ยังต้องทำให้วงนอกสุดเนี่ยเป็น 8 อยู่ดีนะคะเพื่อทำให้โมเลกุลที่เกิดขึ้นจากการ สร้างพันธะกันนี้เนี่ยนะคะมีความเสถียรขึ้นดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าการที่เขาจะ สร้างพันธะต่อกันนะคะระหว่างอะตอมนั้นเนี่ยเขาทำได้ด้วยกรณีใดบ้าง 1. เป็นการให้อิเล็กตรอนแก่อะตอมอื่นไปเลย หรือ 2. รับอิเล็กตรอนมาจากอะตอมอื่นหรือ 3. ไม่ให้ไม่รับแต่เป็นการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันโอเคไหมคะอันนี้คือความหมายของคำว่าพันธะเคมีเพราะฉะนั้นพันธะเนี่ยก็คือคำว่าแรงยึดเหนี่ยว นะดังนั้นต่อไปเราจะไปดูความหมายนะคะหรือประเภทของแรงยึดเหนี่ยวกันว่าเอ๊ะแล้วแรงยึดเหนี่ยวหรือพันธะเนี่ยเขามีกี่แบบนะอะไรบ้างไปดูเลยค่ะ ตัวแรงยึดเหนี่ยวนั้นเนี่ยเราจะแบ่งแรงยึดเหนี่ยวเป็น 2 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 เราเรียกเขาว่าแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลนะคะหรือวงเล็บว่าพันธะเคมีเห็นไหมคะ chemical bond นะคะแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุล ซึ่งนักเรียนทราบว่า 1 โมเลกุลจะต้องประกอบด้วยอะตอมตั้งแต่ 2 อะตอมขึ้นไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลนี้จึงหมายถึงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมกับอะตอมนะคะซึ่งเขาก็จะมีด้วยกัน 3 รูปแบบนะตัวแรงยึดเหนี่ยวนี้ครูเปลี่ยนมาเป็นคำว่าพันธะได้เลยเนาะเพราะว่าแรงยึดเหนี่ยวก็คือพันธะนะคะเราก็จะได้เป็นพันธะโควาเลนต์หรือใช้คำว่า covalent bond นะคะพันธะไอออนิกหรือ ionic bond และพันธะโลหะหรือ metallic bond นั่นเองค่ะทีนี้พันธะทั้ง 3 ชนิดนี้เนี่ยนะคะเกิดจากอะตอมที่มีสมบัติอย่างไรนักเรียนศึกษาเรื่องของตารางธาตุไปแล้วนะคะว่าในธาตุในตารางธาตุของเราเนี่ยเราจะพบธาตุที่มีสมบัติ 3 อย่างก็คือมีความเป็นโลหะ อโลหะ แล้วก็กึ่งโลหะถูกไหมคะ ทีนี้ในความเป็นโลหะเนี่ยเขาจะเสียอิเล็กตรอนได้ง่าย แล้วก็อโลหะเนี่ยก็จะรับอิเล็กตรอนได้ง่ายนะคะพอเสียอิเล็กตรอนไปเขาก็จะกลายเป็นไอออนถูกไหมพอเสียอิเล็กตรอนไปก็จะเป็นไอออนบวก หรือรับอิเล็กตรอนมาก็จะกลายเป็นไอออนลบ เพราะฉะนั้นพันธะนี้จึงเรียกว่าพันธะไอออนิกครูจึงสรุปให้ฟังตรงนี้เลยค่ะว่าพันธะไอออนิกนั้นนะคะก็จะเกิดระหว่างอะตอมของธาตุโลหะ กับธาตุที่เป็นอโลหะค่ะคือโลหะจะให้อิเล็กตรอนไปกลายเป็นไอออนบวก นะคะส่วนอโลหะจะรับอิเล็กตรอนมาก็จะกลายเป็นไอออนลบนี่คือการให้และรับจำได้ไหมเมื่อกี้นี้นะมีอะตอมที่ให้อิเล็กตรอนแก่อะตอมอื่นหรืออะตอมที่รับอิเล็กตรอนแก่อะตอมอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพันธะไอออนิกนะคะส่วนการใช้ร่วมกันเนี่ยไม่ให้ไม่รับเนี่ยเป็นเพราะว่าเขา จะมีค่า EN ที่สูงทั้งคู่นะคะก็คือเขาไม่สามารถที่จะให้หรือรับได้เขาก็จะใช้ร่วมกันพวกนี้ก็จะเป็นธาตุที่เป็นอโลหะค่ะ นะคะกับอโลหะด้วยกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนดูสูตรสารประกอบแล้วนักเรียนอยากทราบว่าเขาเป็นโควาเลนต์หรือไอออนิกเนี่ยค่ะนักเรียนก็ต้องรู้จักสมบัติของธาตุนะคะว่าเขาเป็นโลหะหรืออโลหะนะคะแต่ถ้าเขาเป็นโลหะล้วนๆเลย นะเป็นโลหะล้วนๆเลยเขาก็จะได้เป็นพันธะโลหะนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลระหว่างอะตอมกับอะตอมนะคะเราก็จะได้พันธะ3ชนิดนะเป็น covalent bond หรือพันธะโควาเลนต์ ionic bond พันธะไอออนิกหรือ metallic bond หรือพันธะโลหะนะคะ ทีนี้พอเราบอกว่าเขามี2ประเภทนี่คือประเภทแรกนะคะเป็นแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลนักเรียนก็วิเคราะห์ได้แล้วค่ะแรงยึดเหนี่ยวต่อไปก็น่าจะเป็นแรงยึดเหนี่ยวที่อยู่ระหว่างโมเลกุลนั่นเองค่ะ ตัวแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนี้เป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลกับโมเลกุลนะคะ เราไม่ดูที่อะตอมแล้วเราดูกลุ่มใหญ่เลยคือกลุ่มของโมเลกุลเลยนะคะ มันก็จะมีแรงยึดเหนี่ยวเนี่ยนะคะด้วยกัน 3 ประเภทเหมือนกัน อันที่ 1 ก็คือแรงที่เราเรียกว่าแรงลอนดอนนะคะหรือ London force นะคะ แรงนี้เป็นแรงที่อ่อนที่สุดเลยนะคะ แรงยึดเหนี่ยวนี้ยึดเหนี่ยวด้วยแรงที่ไม่แข็งแรงนะคะ อันที่2เนี่ยเป็นแรงดึงดูดระหว่างขั้วนะคะ dipole dipole นะคะ interaction นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแรงดึงดูดระหว่างขั้ว ก็แสดงว่าเขามีขั้วในโมเลกุลของเขานะคะ ส่วนอันที่3เนี่ยก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่เราเรียกเขาว่าพันธะไฮโดรเจน หรือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า hydrogen bond ก็แสดงว่าเขาจะต้องมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลระหว่างอะตอมของธาตุไฮโดรเจนในโมเลกุลหนึ่งกับอะตอมอะไรของธาตุอีกอะตอมอีกโมเลกุลหนึ่งอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันนะคะ เป็นอันทราบว่าแรงยึดเหนี่ยวเนี่ยเขาจะมีด้วยกัน 2 ประเภทนะ ประเภทที่ 1 เป็นแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุล ถ้าเมื่อไหร่เป็นภายในโมเลกุลจะต้องเป็นแรงยึดระหว่างอะตอมกับอะตอมนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องดูว่าอะตอมนั้นเป็นโลหะหรืออโลหะ ถ้าเป็นโลหะล้วนเขาก็คือ metallic bond นะคะ พันธะโลหะ แต่ถ้าเป็นโลหะกับอโลหะเขาก็คือ ionic bond นะคะ พันธะไอออนิกนั่นเอง หรือถ้าเป็นอโลหะล้วนเลยนะคะ คืออโลหะกับอโลหะเขาก็คือ covalent bond นะคะ พันธะโควาเลนต์เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็คงจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความหมายพันธะเคมีนะคะ หรือคำว่าแรงยึดเหนี่ยวนั่นเองนะคะ รวมถึงประเภทของแรงยึดเหนี่ยวด้วยนะคะ ว่ามีกี่ประเภทอะไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ